สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
เป็น
โอ้โห Love you the way you wanna talk ไล่เราไปเรียนหน่อยค่ะ ไปเรียนค่ะ ไปเรียน อาจารย์เราอยู่
ใครเรียนออนไลน์ก็ไปเรียนแหละ
เออ สวัสดีค่ะ You got me say เฮ้ยอยู่ใครเรียนไปเรียนเว้ย ไม่ต้องมาตรงนี้ไปเรียน ไปเรียน Crazy แกไลฟ์ตอนนี้แกเป็นไรอ่ะ เรารอร้านอาหารเปิดเว้ย ใช่เราก็เลยมาไลฟ์ ทุกคนคะถ้าใครเรียนอ่ะไปเรียนโอเคปะ เพราะจริงๆมันคือการมาไลฟ์แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่า เราไลฟ์เพื่อรอร้านอาหารเปิดเฉยๆ
นี่อะไรกูลงมาเช็คกัน
เออไป Talking to me I can hear you calling from where you are Loving the way you wanna talk Touch me, taste me, fill me up Touch me, taste me, fill me up The dark You wanna talk โอ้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  เราต้องเอาไว้ไหนอ่ะ มันวางไม่ได้อ่ะ นี่ก็ได้ S S ทุกคนคะคือแบบว่าเอ่ม it's like a we can talk anything นะ เพราะเรามาแป๊บเดียวเว้ย Singer Don't speak my language but I love the way you're talking to me I can hear you calling from where you are You wanna เปิดยังอ่ะ
ก็เปิดแหละแต่ว่าอีกพักนึงก็ได้เห็นมีคนยุ่งๆอยู่
อ้าวเหรอ อ้าว มันดับอ่ะเพื่อน
อ๋อมัน โดน AirPods มั้ง
โอเค ทุกคนคะเราจะไลฟ์ถึงแค่เอิ่ม สิบห้าโอเคปะเราจะไลฟ์ถึงเที่ยงสิบห้าจะไปกินข้าว Even know your name ชื่อเพลง